เปลี่ยนการเชื่อมเหล็กให้เป็นเรื่องง่ายนะครับ กับตู้เชื่อมของยี่ห้อ STR เป็นตู้เชื่อมที่ว่าปล่อยกระแสไฟได้เสถียรของจริงเลยนะครับผม นี่นะครับ ทดสอบเชื่อมกับเหล็กสังกะสีนะครับ บางแค่ 0.16 มิลเท่านั้นเองนะครับ นี่นะครับ เชื่อมติดนะครับผมกับตัวนี้ ตัวกระแสไฟเสถียรเลยนะครับ แล้วซื้อกับทางร้านเรานะครับ ไม่ต้องกลัวถูกหลอก รีวิวสินค้าตรงๆนะครับ ตู้เชื่อมสายเชื่อมมาถึงคนเชื่อมนะครับผม ไม่ได้แหกตาใช้มุมกล้องเหมือนที่โดนกันนะครับ ตู้ดีๆแอบข้างหลัง แล้วก็ส่งให้คนเชื่อมด้านหลังนะครับผม ต่อไปมาเชื่อมกับเหล็กตะแกรงนะครับ กับตู้เชื่อมที่กระแสไฟเสถียรเลยนะครับ STR ตัวนี้ แค่คุณลูกค้าเล็งแล้วก็กดเชื่อมเท่านั้นเองนะครับผม ง่ายมากเลยนะครับ ใครๆก็เชื่อมได้ นี่นะครับ นี่นะครับผม มาต่อกันที่เหล็กกล่องกับกาวไนท์เลยนะครับ ขั้นพื้นฐานในการใช้งาน เชื่อมง่ายมากเลยนะครับ กับตัวนี้แค่เล็งแล้วก็กดเชื่อมเดินแนวเท่านั้นเองนะครับผม อันนี้เหล็กกล่อง ต่อด้วยกาวไนท์เลยนะครับ เก็บสายก่อนครับ เดี๋ยวมาดูรอยเชื่อมกันนะครับ นี่กาวไนท์ เชื่อมง่ายมากเลยนะครับ ไม่ต้องกลัวทะลุ แค่เล็งแล้วกดลากเดินแนวเท่านั้นเองนะครับ กับตู้ตัวนี้ ทดสอบเชื่อมสแตนเลสนะครับผม เชื่อมได้นะครับ แต่ถ้าคุณลูกค้าจะเชื่อมสแตนเลสต้องใช้ลวดเชื่อมม้วนส้มของยี่ห้อ STR นะครับผม ตัวนี้สามารถซื้อเพิ่มได้นะครับ เก็บสายก่อนครับ ลองเคาะดูนะครับ เชื่อมติดนะครับ หลังจากที่เชื่อมเสร็จนะครับ ก็ไปเจียแต่งรอยเชื่อมแล้วใช้ไขประวานขัดนะครับ ก็จะเงาสวยเลยครับ ทดสอบระบบที่ 2 ของตัวตู้เชื่อมนะครับ เชื่อมทูบนะครับผม ตัวนี้ ตู้ตัวนี้ก็จะเป็นรุ่น 2 ระบบนะครับ เชื่อมได้ทั้ง MIG และ MMA นี่เราใช้ทดสอบกระแสไฟแรงนะครับ เชื่อมกับเหล็กหนา ลวดที่ใช้ก็คือลวด 4 มิลนะครับผม วิธีการใช้งานนะครับ ไฟขึ้นภาษาอังกฤษ MMA ตรงนี้นะฮะ ก็คือเชื่อมทูบ กดมาอีกที ฟักคอ 0.8 ก็คือเชื่อมมิก 1.0 ก็คือเชื่อมมิก กดมาอีกทีก็เป็น MMA ก็คือเชื่อมทูบนะครับ 2 ระบบในตัว และตู้ตัวนี้เวลาเชื่อมมิกไม่ต้องใช้แก๊สนะครับ เดี๋ยวมาดูรอยเชื่อมกันครับ นี่นะครับผมกินเนื้อสวยเลยนะครับ และช่วงทดสอบนะครับ เราจะทดสอบเชื่อมตรงเหล็กที่ประกบกันนะครับสำหรับการใช้งานจริง เราจะไม่ได้มาลากโชว์ตรงที่โล่งๆอะไรอย่างนี้เหมือนทั่วไปนะฮะ ให้ดูการใช้งานจริงๆเลยนะครับ